ในตอนนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการรับเงินกันหลังจากที่เราได้ออก invoice ไปแล้วนะครับ เมื่อเราออก invoice ไปแล้วนะครับ เมื่อเราจะทำการรับเงินเรามากดที่คำว่า receive payment นะครับ เมื่อกด receive payment ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเจอหน้าต่างนะครับ customer payment ให้เลือกชื่อลูกค้าที่เราได้รับเงินครับ receive from นะครับ เมื่อเลือกชื่อลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมจะแสดงค่าเงินครับ ว่าเราได้ออก invoice ให้กับลูกค้านี้เป็นค่าเงินอะไรนะครับ และก็จะแสดง invoice ด้านล่างนะครับ ว่ามี invoice อะไรบ้างที่เราต้องเก็บเงินนะครับ วิธีการรับเงินก็ง่ายๆครับ ก็เพียงแค่เราติ๊กถูกหน้า invoice ที่เราได้รับเงิน แค่นั้นเองครับผม แล้วเราก็เลือกครับวิธีการรับเงินนั้นรับเป็นอะไรเป็น cash เป็นเช็คก็แล้วแต่เรานะครับ check number สามารถใส่ได้นะครับ พร้อมทั้งใส่ exchange rate ลงไปครับว่า exchange rate ที่วันที่รับนั้นอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะแตกต่างไปจากวันที่เราออก invoice ก็ได้นะครับ ซึ่งผลต่างกำไรขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ โปรแกรมจะบันทึกให้อัตโนมัตินะครับและที่ช่องนี้ก็จะมีการบอกครับว่า deposit to ก็คือเงินที่ได้รับนั้นจะนำไปฝากไว้ที่บัญชีใดในผังบัญชีของเรานะครับ เพียงแค่นี้ครับ เมื่อกด save and close โปรแกรมก็จะทำการบันทึกรับให้ครับ เมื่อบันทึกรับแล้วเรากลับไปดูที่ customer ครับ เราจะเห็นว่าชื่อลูกค้าของเรานั้น ยอดที่ติดค้างนั้นจะกลายเป็นศูนย์ซึ่งเราสามารถดู detail ได้ที่ด้านข้าง จะเห็น detail ครับว่าออก invoice วันที่เท่าไหร่ ยอดเท่าไหร่ และได้รับ payment วันที่เท่าไหร่ เมื่อไปดูรายงานลูกหนี้ครับ ที่รายงานลูกหนี้ก็จะมีบอกแบ่งเป็นลูกหนี้แต่ละคนและบอก transaction ต่างๆ ที่เกิดขึ้นให้เราดู ซึ่งณจุดนี้เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกเข้าไป เพื่อกลับมายังหน้าที่เราทำงานได้และยังแก้ไขได้อยู่นะครับ วิธีการรับเงิน ก็มีเพียงเท่านี้ครับ